เชียงใหม่เตรียมแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่หลังพ้นกำหนดห้ามเผา สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันประชุมพิจารณากำหนดแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในระยะต่อไป หลังพ้นกำหนด สามสิบ เมษายนนี้ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้แทนจากอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่โดยกำหนดให้เหลื่อมระยะเวลาการเผาในแต่ละอำเภอตามหลักวิชาการ ซึ่งนอกจากจะใช้การเผาแล้วยังมีวิธีการอื่นๆ อาทิ การนำใบไม้มาทำเป็นปุ๋ย หรือทำเป็นถ่านอัดแท่ง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งทางจังหวัดได้มีการพิจารณาและนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเป็นการลดการเผาในพื้นที่ ทั้งยังเป็นการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างยั่งยืนต่อไป